สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดผมนะครับ ซึ่งเป็นการเล็มเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมเริ่มยาวแล้วนะครับ เริ่มแทงมาถึงใบหูแล้วนะครับ ก็เลยจะตัดผมด้วยปัตตาเลี่ยนของ Lesasha นะครับ ซึ่งปัตตาเลี่ยนของ Lesasha นี้นะครับ ผมเคยทำรีวิวไว้คร่าวๆแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นไม่ได้ทดลองตัดนะครับ อันนี้นะครับผมตัดแล้วประมาณ สาม ครั้งนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สี่ ที่ผมจะมาเล็มผมเพิ่มนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็จะแนะนำด้วยนะครับว่า รุ่นนี้นะครับ หรือว่ายี่ห้อของ Lesasha นี้นะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ซื้อมาจากที่ห้างโลตัสนะครับ ราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับนะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยเบาด้วยครับ แล้วก็คมครับ แล้วก็ไม่ร้อนง่ายนะครับ ถ้าหากว่าเราจะตัดผมให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเอ่อเราก็สระผมมาก่อนนะครับ ผมจะได้นิ่มๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัดได้ง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะตัดนะครับ ผมก็แนะนำให้เราหยอดน้ำมันก่อนนะครับ ทั้งก่อนแล้วก็หลังตัดนะครับ หยอดเล็กน้อยก็พอนะครับ นี่ครับ หยอดเล็กน้อยพอประมาณก็พอนะครับ ปรับได้สามระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับระดับนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่หวีรองก่อนเลยนะครับ หวีรองเนี่ยก็ กดลงไปเลยนะครับ เราดันเข้าไปตรงๆนะครับ กดจะดังแป๊กเลยนะครับ อยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังอยากจะตัดนะครับ ก็รวบรวมความกล้าไว้นะครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ ทรงสุดท้ายที่เราคิดว่ามันไม่โอเคแล้วก็คือ ถ้าตัดแล้วไม่เป็นทรงครับ skinhead ไปเลยนะครับ <laughs> นี่เราเล่นนะครับ ก็คือค่อยๆตัดไปนะครับ เวลาตัดอย่างนี้เราก็สะบัดขึ้นนะครับ แบ่งระยะนะครับของประมาณกลางหัวนะครับ แล้วก็ก่อนตัดเนี่ยเราสามารถดูกระจกได้นะครับ แต่ว่าตอนที่เรากำลังตัดอยู่เนี่ย ใช้ความรู้สึกเอานะครับ เพราะว่ากระจกเนี่ยจะหลอกสายตาเราได้นะครับ ก็ใช้ความรู้สึกเอา ผมว่าทุกคนทำได้นะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นในการตัดผมเองนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะไม่ได้ตัดเนี้ยบเหมือนทางร้านนะครับ แต่ว่าถ้าอยากตัดเองหรือทำเองในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ยาวแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยนะครับว่า นี่นะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะของ หวีรองเบอร์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นขนาด เก้า มิลนะครับ เวลาเขากินไปเนี่ยก็จะไม่ได้กินลึกมากนะครับ แต่ถ้าเป็นขนาด พวก หก มิลนะครับ อย่างเงี้ย เวลากินเข้าไปก็จะเปิดผมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้ให้ดูนะครับว่า เพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับ สังเกตระยะนะครับ เก้า มิลกับ หก มิลนะครับ นะครับ ความสูงต่ำนะครับ นี่ครับ จะแตกต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้นะครับ จะสั้นมาหน่อยนะครับ ก็จะกินเข้าไปลึกกว่านะครับ อยู่ที่เรานะครับว่า เราอยากได้ประมาณไหนนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ก็ ค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่นะครับ ก็ สะบัดขึ้นนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ก็ใช้ความรู้สึกเอานะครับ นี่นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ค่อยๆไล่ไปช้าๆก่อนนะครับ นี่นะครับ เราอาจจะใช้ มือช่วยกดใบหูก็ได้นะครับ แล้วก็ปัดออกนะครับ อันนี้ก็คือ การเก็บงานนะครับ <laughs> เรียกง่ายๆว่าเป็นการเก็บงานนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ ดูข้างนี้บ้างนะครับ ถ้าหากว่ามีผมเยอะนะครับ เขามีแปรงปัดมาให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเส้นผมติดปัตตาเลี่ยนเยอะนะครับ เราก็ ใช้แปรงปัดออกก่อนได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ ลองข้างนี้แล้วนะครับ นี่สังเกตดูนะครับว่า ถ้าหากว่าบางทีผมปล่อยไว้ยาวเนี่ย บางทีก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ บางทีก็ มีการเล็มเองบ้างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่จากข้างล่างไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เนี่ยใช้ความรู้สึกเอานะครับ อย่างเงี้ยผมหลับตานะครับ ใช้ความรู้สึกปัดเข้าไปเลยนะครับ เราก็ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ พอถึงช่วงกลางๆเนี่ยเราก็ เราก็สะบัดขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เนี่ยหลับตาให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ความคมของเขานะครับ นะครับ ผมเชื่อว่าทรงที่เราตัดมีหลายทรงนะครับ แต่ว่าถามว่าตัดเองเนี่ย มันก็อาจจะ ทรงนี้จะเป็นการตัดง่ายๆนะครับ เป็นการเปิดข้างนะครับ เหมือนเป็นรองทรงธรรมดานะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ สมมุติว่า ด้านหลังนะครับ เราก็ แบ่งครึ่งไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลา เนี่ยถ้าเราจะตัดด้านหลังนะครับ ผมก็แนะนำให้เรางัดขึ้นไปนะครับ นี่นะครับดันขึ้นไปแล้วก็เสยขึ้นนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าใครไม่ ถ้าใครคล่องๆแล้วนะครับ ก็เอามือออกก็ได้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปเลยนะครับ นะครับ ถ้าใครมีกระจกสองบานก็จะดีนะครับส่องด้านหลังให้เห็นด้วยนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาเล็มนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนหวีลองเบอร์นะครับเดี๋ยวลองเบอร์นี้ให้ดูนะครับว่า ถ้าเราเลือกแบบยาวสุดเลยนะครับ โทษทีครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนหวีลองเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนหวีลองเบอร์นะครับจากเบอร์หกนะครับข้ามเป็นเบอร์สิบสองดูนะครับ นี่ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูจากด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวปรับปรับอันนี้ขึ้นด้วยนะครับให้ใกล้เข้ามาอีกนะครับ นี่นะครับมันก็จะไม่ค่อยค่อยโดนเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเหมือนเป็นการเก็บส่วนข้างบนนะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวลองด้านนี้บ้างนะครับเนี่ย ทุกคนดูด้านข้างตรงนี้นะครับนี่นะครับ เนี่ยจะไม่ค่อยโดนแต่ว่าขึ้นไปเหมือนเขาเก็บปลาย ข้างบนนะครับให้เรานะครับ สำหรับใครที่กลัวว่าจะเข้าลึกไปนะครับ หวีตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับเวลาที่ เอ่อเราตัดให้คนอื่นนะครับก็ทำเวลาหวีขึ้นไปก็ ทำองศาสี่สิบห้าองศานะครับอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเลาะเข้าไปนะครับแล้วก็ตัดนะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ค่อยๆเก็บก็ได้นะครับสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าถ้ามองกระจกจะอันนี้นะครับเราก็ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใช้ความรู้สึกนะครับ ตัดเองบ่อยๆก็จะมั่นใจขึ้นนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อคล้ายๆการซอยนะครับ เนี่ย คล้ายๆการซอยผมนะครับแล้วก็ตัดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับคล้ายๆการซอยแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ก็จะไม่ลึกมากครับอยู่ที่ตามซอกนิ้วเรานะครับ นะครับ นะครับไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ นะครับ เนี่ยตัดไปเลยครับไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ นะครับ แล้วก็สมมุติด้านหลังนะครับด้านหลังก็ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจตรงนี้นะครับ ซอยไปเลยครับ ก็ลูดไปเลยนะครับ ถ้าเราใส่ ถ้าเราใส่หวีรองนี้นะครับก็จะไม่กินลึกเข้าไปเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากว่าเราถอดออกนะครับต้องระวังนะครับ อย่างเนี้ยโดน เดี๋ยวให้ลองอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือนะครับ เนี้ย ไวนะครับ แต่ว่า ก็จะกินตามนิ้วนะ ถ้าถ้าเราถอดหวีรองนะครับก็จะไวขึ้นนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวบาดนะครับ นะครับ นี่นะครับ ลอง ถ้าใครอยากรู้ว่าหวีแต่ละเบอร์เป็นยังไงนะครับแล้วก็กินลึกตื้นแค่ไหนเนี่ยเราก็ค่อยๆปรับไล่ดูก็ได้นะครับ นะครับ เราทำบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ชินนะครับ นะครับ แต่ที่ใช้บ่อยๆนะครับก็จะเป็น สามมิลกับหกมิลนะครับที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองใช้หวีนะครับ นี่นะครับ นะครับ ปัดขึ้น สี่สิบห้า องศานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เก็บแบบเร็วๆแล้วนะครับ ค่อยๆไล่ไปก็ได้นะครับ นะครับตรงขนคอเขาเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นการตัดผมเองโดยคร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะตัดผมนะครับและยังลังเลลังเลอยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่ช่างตัดผมมืออาชีพนะครับก็เป็นการตัดผมเองแล้วก็ซอยผมเองนะครับในช่วงนี้นะครับที่เราไม่ได้ออกไปตัดตามร้านนะครับหรือว่าถ้าหากว่าใครมีเด็กเล็กอยู่ที่บ้านนะครับอยากจะตัดรองทรงให้นะครับในช่วงที่ยังไม่ได้เปิดเทอมนะครับรุ่นนี้สามารถใช้ได้เด็กแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับราคาห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ใช้ดีครับน้ำหนักเบาแล้วก็คมใช้ได้เลยครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ นะครับ ก็ ถ้ามีเวลานะครับเราก็เล็มต่อได้นะครับ นะครับ อย่าไปคิดมากนะครับเพราะว่าอย่างเส้นผมเรานะครับเดี๋ยว ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ยาวแล้วนะครับ นะครับ ตัดไปก่อนนะครับถ้าหากว่า ร้านตัดผมร้านประจำเปิดเมื่อไหร่นะครับเราก็ค่อยไปตัดกันนะครับ นะครับ ถ้าจะฝอยข้างบนนะครับ ง่ายนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆเอานิ้วเราไล่ไปนะครับเดี๋ยวก็ ตัดบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ชินนะครับเดี๋ยวก็คล่องเองครับ จากที่ใช้เวลานานช่วงแรกๆก็ ต่อไปก็จะใช้เวลาสั้นลงนะครับ นะครับ ก็จับได้ทั้งสองมือนะครับ นะครับปัตตาเลี่ยนนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่กล้าที่จะตัดสั้นมากนะครับลองหวี ลองเบอร์ที่ยาวๆไปก่อนนะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะยังไม่ค่อยกินลึกเท่าไหร่นะครับเราก็ ไล่ไปนะครับ นี่ครับ ลองดูข้างหลังนะครับ ผมเองก็ยังไม่ไม่ได้ส่องดูกระจกข้างหลังเลยนะครับ ครับพอจะได้ไหมครับ